ตกกะเทินได้เดินดั้นสิจั้นต่อบ่ขอถอย สิ่งที่คอยคือความหวังบ่นั่งนอนให้อายบ้าน เดินหากนานกว่าวิ่งกะยังไคกว่านิ่งอยู่ เชื้อควายตู้ยังมักซน เรามันจนเลือดนักสู้ ให้คนรู้ว่าเฮ็ดจริง
ครับวันนี้ นะครับ อ่ะขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแทรกเตอร์โดม Channel ครับ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเลยนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะ นี่ครับมาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กันไฟครับวันนี้ หลังจากเสร็จอ่านี่นะครับ อี พี อ่าไถ ไถนาลอกนะครับ นาลอกก็คือนาที่แมคโครเขาขุดเอาหน้าดินหน้าเดิมไปนะครับ นะ คือเขาขุดเอาชั้นแรกไปนะครับ เหลือชั้นสองแล้วก็ไถชั้นสองนะครับ เรามาดูครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กันไฟครับ กันก็คือเขาจะเผาตรงนี้นะครับ ไม่ให้ไฟลามออกไปข้างนอกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ชั้นชั้นข้างบนเป็นดินอยู่แต่ว่าชั้นใต้ลงไปอีกเป็นหินนะครับเนี่ย ชั้นนี้ ดินแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับกรีดเคลียร์ไปเลยนะครับ แปลงนี้เผาเสร็จก็จะมาไถครับ แปลงนี้ใหญ่มากครับนู่นสุดต้นยูคาเลยครับ ตัวนี้ไปเนี่ยครับถึงต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าไถข้อดีนะครับ แต่รู้สึกว่ารถอยากจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อ้อไม่ใช่นี่เลี้ยวนี่ เพราะมันเป็นตัวแบบนี้นะครับ ไปแล้วก็เลี้ยวไปอย่างนี้ โอ้จะพังคันนาครับ เสียงอันนี้เริ่มดังนะครับ เสียงกระบอก กระบอกชุดยกใบดันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลับมาคุณผู้ชม กันไฟนี่ไถเข้าลึกมากครับ มันก็ไม่ค่อยลึกนะครับ ทำไมนี่นี่ไม่ตะเล่า เนี่ย ซอดซอดลาวอีกแล้ว <laughs> ไม่ตะเล่าเขาเลยนะครับ ไม่ได้เรียกตะเล่าหรอกเขาเรียกว่า ยุ้งข้าวนะครับ ใช่ไหมยุ้งอะไรภาษาไทยนะครับ แต่ผมก็จะเรียกตะเล่านี่แหละครับ <laughs> ไทยซอดลาวบ่อยมากครับคลิปนี้เนี่ย อี พี นี้แต่ ต้องขออภัยด้วยนะครับรบกวนฟังให้ออกนะครับเมื่อผมพูดไทยซอดลาวนะครับ เนี่ย กันก็กันมาหมดแล้วครับเหลือแต่วิ่งไปตรงนู้นนะครับ ไปตัดตรงนู้นครับแล้วก็วิ่งถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ครับเนี่ยนี่ต้นนั้น นี่ครับอืมแล้วก็เสร็จนะครับ แล้วก็ วันนี้ไม่รู้จะกลับบ้านเลยไหมนะครับ เพราะวันนี้จะกินหมากระทุครับเฮ้ยหมูกระทะเออ หมูกระทะนะครับไม่ใช่หมากระทุ ตรงไหนเราเข้าไถไม่ได้แล้วก็ดันดินไปกลบไว้เลยนะครับ อืม ผมสังเกตดูใบดันรถ แอล ห้าสิบ ผมเนี่ยมันม้วนดินอยู่นะครับบางบางครั้งหรอกมันไม่ได้ม้วนตลอดนะครับ ผมไปลองดันอยู่เมื่อกี้นี้ มันม้วนดินนะครับ มันแอบม้วนหรอกมันไม่ได้ม้วนไอ้นี่เลยนะครับถ้าแต่งช่วยมันอีกนิดนึงนะครับก็คือ เสริมอ่าเสริมเหล็กตรง ตรงใบมีดเข้าไปอีกนะครับเสริมเหล็กสามสามหุ่นเหรอหรือเขาเรียกอะไรประมาณนี้นะครับ เขาไปลองไว้นะครับให้มันเชิดเชิดขึ้นมาอีกนะครับม้วนนะครับแบบนั้นจะม้วนเลยนะ แต่ขนาดยังไม่แต่งมันก็ม้วนแล้วครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ กลับแล้วครับ ก็โอเคครับสวัสดีครับ